ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรตั้งแต่ 10K ถึง 50K ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defenders ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pets Go นะครับ มาถึงเนี่ยก็เหมือนว่ามีคนจะสุ่มได้ตัวดีนะมีพลุท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นตอนกลางคืน นะครับอ้าวหมดแล้ว นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มนะครับ แต่ไม่ใช่แค่1 ล้านอย่างเดียวนะครับแบบ1 ล้านเนี่ยผมมีแค่9 ขวดนะที่ผมเตรียมมา แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะ combo นะครับ กลายเป็น Galactic ไม่ใช่ว่าชื่ออ่านว่าอะไรวะเดี๋ยวผมดูกัน ใช่ครับมันอ่านว่า Galaxy Dice นะครับ Galaxy Dice นี่แหละ นะครับผมวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวตอนอื่นต้องหยุดโลก่อน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ1อันก็คือต้องใช้นี่ครับ Blazing Dice 1ขวดครับ แล้วก็ไปที่ Rainbow Dice 1ขวดครับ แล้วก็ไปที่ Golden ครับปุ๊บเห็นไหมครับ จะกลายเป็น Galaxy Dice นะครับแบบนี้เลย นะครับ แล้วสุ่มเนี่ยก็จะได้ของดีนะครับ หรือเปล่ามาดูกัน เดี๋ยว <laughs> ได้พันเดียวเองเหรอ โอ้ น้อยมากเลย โอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเต็มนะครับ ฝากกดไลค์ทำใครให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใต้คลิปนะครับ จะมีร้าน ZRG Shop นะครับมีร้านขายเพชรเกมนี้นะครับ เพชรโก pet simulator 99 นะครับบริการขายไก่ตันนะครับคูณ100คูณ200นะครับ ใต้คลิปยังไงก็ฝากไปอุดหนุนกันหน่อยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอฝากร้าน ugphone แป๊บหนึ่ง ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตอนนี้ ugphone นะครับก็มีลดราคา 50% นะครับผมราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลองเข้าไปกันได้เนาะราคาถูกมากครับตอนนี้แนะนำเลยครับ ugphone แอป AFK ที่โคตรดี เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนใช้งานและสอน AFK อีกรอบนะครับผมต้อง breakable เนี่ยต้องขุดกล่องอีก 25 กล่องนะครับ แล้วผมเนี่ย ก็จะเพิ่ม reward นะครับเป็น 200 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอวิ่งตี แล้วตั้งนานทำไมกูไม่ตีตอนทำคลิปเพิ่งมาตีวะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวตีแป๊บเดียว ตีแป๊บเดียวตีแป๊บเดียว เรียบร้อยครับผม เพิ่มมาเป็นคูณ200เรียบร้อยแล้ว อ่ะผมพร้อมแล้วผมพร้อมที่จะสุ่มแล้วนะครับ ก็จะเอาเป็น Galaxy Dice นะครับจำนวน 20 ขวดนะครับ แล้วก็เพียวๆอีก 9 ขวด นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มใส่เลยครับเราจะทำการใส่ปั๊บธรรมดาก่อนก็คือพวกผลหมากรากไม้ก่อนนะครับ นี่กินเลยกินโอเคแล้วก็เราจะใส่เป็นอันนี้นะครับหมดเลยนะครับ5 ขวดเลยแหละ แล้วก็จะใส่เป็น Lucky Potion นะครับ37 นาที ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็จะใส่ item potion ไปด้วยนะครับเผื่อสุ่มได้ของดีจะได้บวกเยอะๆนะครับเอาแค่คันนี้แหละไม่ต้องอัพเยอะนะครับ แล้วก็ ผลไม้แบบลุงแบบไม่มีเลยผลไม้ลุงไม่ได้อันเนี้ย ใส่ก่อนแล้วกันนะครับได้30 นาทีเหมือนกันผลละ15นะครับแล้วก็ the cocktail นะครับ1 ขวด ใส่ไป2เลยก็ได้อะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ นะครับ20 ขวดนะครับผมจะใส่เลย20 ขวด จริงๆมัน21อะใส่21ไปเลยแล้วกันแล้วก็อันนี้อีกนะครับก็คือ21 ขวดนะครับ แล้วก็แบบ golden นะครับ25 ขวดอ่ะ21 ขวดเท่ากันแล้วกัน อ่ะ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดอันนี้ทับไปเลยแล้วกันนะครับอยากรู้ว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่าตอนแรกว่าจะแยกกันนะครับแต่กดทับไปเลยครับมาดูสักรอบหนึ่งว่าจะได้อะไรนะไป รอบแรกได้มาเป็น 400,000 นะครับ ผมว่ากดรวมกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> กดลงเลยดีกว่านะครับเผื่อจะได้ของดีนะ8 ขวดเนี่ย ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย ผมลืมใส่อะไรไปหรือเปล่าครับ ไม่น่าลืมเนาะลืมปะ ไม่น่าจะลืม นะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อครับ อู้ได้ 400,000โอ้ได้เยอะนะรวมกันแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแรงสุดแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย game pass ผมไม่ได้กดซื้อนะไม่ใช่ game pass สิไอตรง double luck อะเพราะว่า Robux เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับยังไงก็ฝากร้าน ZRG Shop ด้วยนะครับจะได้มีงบมาเปิดให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับตอนนี้เหลือคูณล้านอีก7 ขวดนะครับไม่รู้ว่าจะได้100 ล้านหรือเปล่านะคลิปนี้ ปุ๊บ 200,000นะครับเป็นม้าไฟโอเค ได้อยู่เอามาได้เงินนะไปต่อเลย รอบนี้จะได้เป็น 120,000นะครับเป็นตัวตลกแมว โอเคไปต่อไปต่อ ตอนนี้เหลือ5 ขวดแล้วไปต่อไปต่อ ปุ๊บ 170,000ครับผมซมเบโร ชิหัวหัวตัวอะไรวะ อ่ะไป กาแล็กซี่ไรขอดีๆหน่อยว่ะโอ้โห 75,000พูดปุ๊บให้ 75,000ใจร้ายเกินว่ะเหลือ3 ขวดแล้วครับ1 ล้านของผม ปึ๊บ โอ้โหมันยิ่งสูงมันยิ่งต่ำกว่าแสนนะ ไปต่อไปต่อ รอบนี้ได้ที่ ปั๊บ 75,000ตัวเดิมเนี่ยเนี้ย ไฮดรา ตัวเดิมแต่คนละสีหรือเปล่าไปต่อ ปึ๊บ 340,000ครับได้เป็น Gilded Raven นะครับ ตัวเดิมทั้งเลยไม่มีตัวใหม่เลยนะครับหมดแล้วนะครับสำหรับคูณ1 ล้านนะครับตอนนี้ผมมีคูณ100,000อยู่7ขวดนะเดี๋ยวลองใช้สัก5ขวดดูครับเพราะว่ายังมี Galaxy Dice นะครับเหลืออยู่12ขวดไม่เคยใช้100,000เลยนะไม่รู้ว่ามันได้ของดีเปล่า ดวงผมอาจจะอยู่100,000หรือเปล่าเนี่ยใช้100,000เนี่ยได้มากกว่าขวดล้านอีก <laughs> ขวดล้านได้90,000อันนี้ได้170,000ไปต่อไปต่อ ปึ๊บโอ้ยนี่ยังไม่น่าพูดเลยพูดปุ๊บเกลือเลย Pixie Fox อย่างน้อยขอเป็นตัวใหม่ได้ไหม ปึ๊บ โอ้โห 26,000เหลืออีก2ขวด ได้เลยเอ่ยรอบนี้ ปึ๊บอู้620,000โอเคโอเคโอเคพอได้อยู่พอได้ ได้กี่โมงไม่รู้กดเลย แอนิเมชั่นไม่มาว่ะโอ้โห13,000โคตรเกลือเลยว่ะ เกลือจัดเลยอ่ะหมดแล้วครับคูณ100,000 1 ล้านแล้วหมดแล้วเหลือแต่ธรรมดาแล้วเพียวๆโอ้โหเพียวๆก็เกลือไงรออะไรอย่างเพียวๆอ่ะร้านนี้รียังครับ เล็ก1 นาที ไปสุ่มหมดเลย 72,000โคตรเกลือ เหลืออีก5รอบครับสำหรับ Galaxy Dice 140,000โอเคโอเค 35,000นะครับเป็นลาวาสลาม ปึ๊บ 14,000 Sapphire นะครับ โอ้ยเกลือเกลือเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรเลย ข่าวแคทอีกแล้วคลิปนี้เหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เกินล้านก็ไม่มีให้เห็นอ่ะ ผมว่ายังไง ขวด1 ล้าน luck เนี่ยก็ยังดีกว่าไอ้ Galaxy Dice นะ Galaxy Dice มันแบบมันใช้เปลืองไปครับไอ้ที่เปลืองเนี่ยไม่ใช่ rainbow หรือไม่ใช่ golden นะที่เปลืองมันคือ blessing เลยครับเนี่ย ต้องใช้ผลไม้แบบ shiny อ่ะแล้วก็ lucky potion 5ขวดโอ้โหโคตรเปลืองอ่ะ มันค้าเปลืองมากอุ้ยใช้ได้4ขวดว่ะ ไหนๆก็คลิปนี้ก็มาแล้วสักหน่อยไปสักหน่อย แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เราจะใส่อันนี้นะครับเราใส่ที่แทนเพราะเราไม่มี blessing แล้ว แล้วก็ golden แล้วก็อันนี้4ขวด อ่ะลองดูดิ รอบนี้ไม่มี blessing จะได้ของดีไหม โอ้ย290,000ทำไมรู้สึกมันดีอ่ะ <laughs> ดีกว่า blessing มันดวงอะไรครับมีดวง อ่ะลองดูลองดู เฮ้ย มาแล้ว1 ล้านเป็นตัวใหม่ด้วย Colorful Dragon ครับ เอ้ยทำไมมันดีกว่าไอเบสไอ Galaxy Dice วะ <laughs> โอเคเป็นตัวใหม่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยแสดงว่าผมจะต้องได้โทเค็นตรงนี้เพิ่มนะครับนี่ได้ตรงนี้เพิ่มแล้วก็ร้านค้าเนี่ยน่าจะรีแล้วหรือเปล่า รีแล้วนะครับก็ได้นี้มาซื้อเลยนะครับอันนี้เนี่ยตั้ง auto กดซื้อเลยก็ได้นะมันแบบของดีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ราคามันไม่แพงนะ เนี่ยประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปต่อครับ มีลุ้นอนิเมชั่นมีลุ้นหรือเปล่าไม่มีแล้ว 140,000นะครับไซบล็อกดากอนรอบนี้ โอเครอบสุดท้ายแล้วครับสำหรับ1 ล้านลักนะ ได้อะไรเอ่ย ปึ๊บ190,000 Alien Parasite โอเคโอเค ได้1 ล้านมาคลิปนี้ก็โอเคอยู่โอเคกี่โมงวะ <laughs> มันโอเคกี่โมงไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้มันจะ สั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเซิร์ฟ trade หน่อยดีกว่าว่าคนเขาขายอะไรกันนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับไปมาที่เซิร์ฟ trade นะครับตอนนี้นะครับผมมีงบ2 ล้านนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรนะครับใต้คลิปจะมีเพจและ ZRG Shop นะครับสามารถทักมาซื้อได้นะครับเพชรในเกมนี้เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่ามันหายากนะครับนี่บางตัวเนี่ยก็ใช้แค่ 260,000 200,000 เองนะครับก็ของผมก็จะขายเป็น 100,000 200,000 300,000 นะครับขั้นต่ำก็คือจะขาย 100,000 นะครับผมทักมาสอบถามราคาได้ เนาะจริงๆ 100,000 ก็ซื้อได้หลายอย่างแล้วนะเนี่ยมันก็เท่าไหร่เอง 50,000 40,000 เนี่ยซื้อได้หลายอย่างแล้วนะครับ 100,000 ดูสิมีแบบตัวแบบแพงๆไหม แบบว่า100 ล้านขึ้นไปอ่ะ ไม่มีเอาขาย5เพชร เพชรมันหาไม่ได้นะครับนอกจากการเติมอย่างเดียวเลย เติม Robux แล้วก็เอา Robux เนี่ยมาซื้อเพชรอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ใช้ 18,000 เอ้ยใครมันกดกิ่งกดเกิ่งอะไร ไม่มี index เหรอวะที่เนี่ยที่นี่มี index ไหม อ๋อมีครับมีนี่ไง e-shop แล้วก็มี index นะครับดูราคายักษ์หน่อยโอ้โห 23.7 ล้านแพงมากๆครับตอนนี้โอ้โหตัวนี้ 52.9 ล้านถ้าใช้หนี้เท่าไหร่200 ล้าน ราคานี่เอาเรื่องมากนะครับแพงมากเลย แต่ว่าตัวหลังๆนี่ก็อยู่ที่8 ล้านนะครับสำหรับตัว777 ล้านก็ราคาห่างกันเยอะมากเลยเนี่ย ห่างกันตั้ง15 ล้านเนี่ย ประมาณนี้มาสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมาใช้เพชรนะ2 ล้านเพชรมาลองหาซื้อของหรือก็อาจจะเป็น10 ล้านเพชรนะครับมาหาซื้อของซื้อยักษ์นะแต่ยักษ์มันต้องใช้20 ล้านเนี่ยก็รอสักพักเดี๋ยวราคาคงร่วง <laughs> นะครับที่ผมคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สวัสดีครับผมเย้